กลับมาอีกครั้งกับชายผู้ที่ไม่สามารถตอบคำถามเมียได้ว่าทุกวันนี้จะเล่นทำไมนักหนาบีบีกันเนี่ย คุณอยู่กับจอจึ๊กสิทธิ์ซอยจุ แล้ววันนี้เขามากับปืนกระบอกใหม่ และภารกิจใหม่ที่จะพลาดได้เพียงแค่ครั้งเดียว
เฮ้ยเอามาอะไรเยอะแยะเนี่ย ขอสองกระบอกดิ เออข้าวหลามเหรอ ปืนนี่ มึงถามว่าปืนเหรอ
เขามาพร้อมกับเพื่อนของเขาเอเชิด ตั้งชื่อมันให้มันธรรมดาแบบคนอื่นเขาได้ไหม
ไปตัดภาพไปเล่นได้แล้วมาถึงก็แม็กร่วงก่อนเลยแค่เปิดมาก็รู้แล้วว่าแวววันนี้จะเป็นยังไงชักปืนขึ้นมาวันนี้จอจึกปืนใหม่ครับโอ้โหยิง snipe เก็บตัวแรกเข้าไปโบกมือ bye bye ลงไปตัดภาพเข้ามาตอนนี้ครับวิ่งอัดเข้าไปข้างหน้ามีคนอยู่หรือเปล่ากำลังจะไปกดปุ่มหรือเปล่าอีกนิดเดียวเท่านั้นครับเพิ่งเริ่มเกมหันซ้ายไปเจอโบบาโบสามทีครับแล้วก็ตอนนี้ครับขึ้นมาอยู่บนกล่องเอ๊ะมีใครอีกไหมนะโอ้โหยิงระยะไกลครับปืนสั้นที่เขาทำมาใหม่ถึงใจจริงๆเปิดมาเกมแรกยิงไปหลายคนครับจอจึกเกิดอาการกำเริบเสริมเตะแม็กเข้าไปออกอาการกำเริบเสริบสารจะไปกดปุ่มได้ยิงคนนั้นขึ้นไปข้างหลังครับจะไปกดปุ่มแต่กล้องแบตหมดซะก่อนตัดภาพมาที่ผมกำลังเดินไปชิลอยู่ที่ร้านขาย อุปกรณ์ข้างๆ
จะมา เช่านี้ครับ
แล้วผมก็มาเจอกับอะไรอะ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 อยากเล่นอะบอสเอามาให้เล่นหน่อยเดผมไป search ดูครับมันคือ สี่สิบมิลลิเมตรครับ Matrix Grenade Launcher ครับจริงๆสามารถใส่เหมือนกับกระสุนลูก สี่สิบมิลลิเมตรซึ่งยิงลูกบีบีกระจายระเบิดออกมาได้แต่ว่านี่ครับเพื่อความน่ารัก Nerf Ball แล้วโอกาสในการยิงคือหนึ่งครั้งเท่านั้นต่อหนึ่งการอัดแก๊สเนี่ยเอาเช่าเอาหมดเลยสี่กระบอกจัดมาครับซึ่งผมเองเนี่ยไม่ใช่คนที่นิยมความรุนแรงครับเพราะฉะนั้นภารกิจครั้งนี้ต้องขอมอบให้กับจอจึกและเอเชอร์เพื่อนของเขานั่นเองครับ
สามร้อยห้าสิบ เหลือเท่าไหร่ดีเนี่ย เหลือสองร้อยนะครับ ถ้าใครจะมาเล่น
เอาอีกแล้ว ออกมาถ่ายกันอีกแล้ววันๆเช่าสนามมาเล่นไม่เอาเวลาไปเล่นเอาเวลามาถ่ายนะครับนี่คือสภาพของเด็กได้ของเล่นใหม่ครับแล้วก็เป็นภารกิจให้เขาสองคนเนี่ยได้ทดลองใช้ปืนสี่กระบอกนี้กัน โดยไอ้ปืน Matrix ซี คิว บี สี่สิบ มิลลิเมตร Tactical Grenade Launcher Airsoft Pistol เนี่ยครับมันทำมาจากอลูมิเนียมนะครับและด้านบนครับสังเกต Picatinny Rail หรือ Pic Rail ครับคือสำหรับใส่เมาส์พวกแบบ scope optic ต่างๆได้และนี่คือภาพที่เราคาดหวังว่าจะได้จากการใช้ปืนอันนี้ยิงใส่น้องอู๋เป็นตัวอย่าง แต่แน่นอนครับว่า เมื่อคาดหวังก็จะ ไม่พูดแล้วกันไปดูฟุตกันเอง อันนี้เป็นแคมเอเชอร์นะครับดูซิว่าจะยิงได้หรือเปล่าดันมาเลนนี่อ่ะโดนโดนซะแล้วโดนซะก่อนแล้วยังไม่ได้ยิงครับออกไปใหม่ไป มาเลนนี้ก็คือแบบว่า มันระยะไกลโป๊ะเข้าไปไม่โดนครับโอ้โหมันยากที่สำคัญนี่คือรวบรวมฟุตฟุตปวดหลัง เก็บลูกต้องเก็บลูกมีลูกเดียว เนี่ยครับประหยัดเข้าไปเออแต่ได้ความแบบ แปลกนะครับอ่ะความคาดหวังมันอยู่ที่จอจึ๊กเอาไปโซโล่ดูซิว่าจะสามารถเก็บได้ไหมเฮ้ยมีคนหลบเข้าไปในห้องจอจึ๊กตามไปล่าเอาปืนนี้เข้าไปเอาไม่ไม่เอาปืนสั้นเอาปืนเอาปืนไอ้เนี่ยเอาปืนไอ้โบะไอ้โบะเนี่ยไอ้โบะมาโบะ สวยสวย โอ้โหลืมปลด safe ยิงไม่ออกโอ้โหลืมปลด safe เละเละไปหมดแล้วเอาแม็กล่วงเอาเละไปหมดแล้วจะเก็บลูกด้วยปะ จนทุกคนเริ่มแบบว่า กลับไปเล่นปืนปกติก่อนครับแต่เอเชิดก็ยังแบบว่า มีความคาดหวังที่จะทำอย่างนี้ได้ครับจะยิงคนในระยะใกล้แล้วเขาก็ไปดอดข้างหลังอีกหนึ่งโบะ และแล้วสิ่งที่เขาไม่คาดคิดว่าการกระทำของเขาคุณผู้ชมครับในทุกๆการกระทำที่เราก่อเกิดขึ้นมานั้น มักจะส่งผล กลับมาถึงตัวเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับ ในขณะที่พวกเขา กำลังจะกลับบ้าน ความแค้นก็ได้ก่อตัวขึ้นมา ขยันหาเรื่อง ขยันสร้าง character ลำบากนั่งตัดอีกเนี่ยนั่งเล่าเรื่องอีกเนี่ย